สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่นุนะครับก็จะกลับมาทำคอนเทนต์นะครับอยู่ในรถ 24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับก็มีน้องภูมิมาด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็พี่หญิงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ไปในรถ MG คันเดิมของเรานะครับก็จริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับต้องถ่ายคลิปตลอดเวลานะเดี๋ยวไม่มีคลิปให้ทุกคนดูนะครับพี่นุก็เลยต้องมาทำคลิปนะครับคือจริงๆวันนี้จะไปเที่ยวไงแล้วก็เป้าหมายของเราวันนี้ก็จะเป็นจังหวัดเชียงรายซึ่งน้องภูมิกับพี่หญิงเนี่ยยังไม่เคยไปเลยนะครับยังไม่เคยไปเชียงรายเลยวันนี้เราก็จะไปเชียงรายกันแล้วก็เราก็เตรียมใช้ชีวิตในรถเลยเนื่องจากช่วงนี้นะครับโควิดเยอะมากนะครับเราก็ต้องระวังเหมือนเดิมโควิดยังกลับมาอีกแล้วนะครับพี่หญิงพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมตอนนี้หลังรถมีอะไรบ้างตอนนี้ยังมีหมอนอยู่หนึ่งลูกแต่ว่าเราเตรียมของมาเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะเดี๋ยวพี่นุจะพาไปดูนะครับข้างหลังเนี่ยคือเราเตรียมของมาพร้อมเลยนะครับ นี่โอ้โห แน่นอนก็คือมีหมอนมีผ้าห่มนะครับนี่แล้วก็มีกระเป๋าเสื้อผ้านะครับแล้วก็มีโน้ตบุ๊กของพี่นุด้วยตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะถ่ายเสร็จเนี่ยก็จะส่งไฟล์ให้ทีมงานตัดเลยมาตอนนี้เราก็มาสตาร์ทกันที่ปตท.เส้นทางที่จะไปจังหวัดเชียงรายนะสำหรับวันนี้เป้าหมายของเราก็คือเชียงรายเลยไม่มีการจับฉลากนะเดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปเชียงรายแล้วเราก็จะเก็บภาพสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมาให้ทุกคนดูนะแล้วก็วันนี้งบไม่อั้นกินอะไรก็ได้
กินอะไร
โอเคไปเดินทางดีกว่าวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่ครอบครัวนะครับเผื่อคนดูเนี่ยเบื่อหน้าพี่เติ้ลพี่บอสพี่ต้นนะแต่พี่นุต้องอยู่นะเพราะเป็นเจ้าของช่องนะครับสามารถดูกล้อง360 องศาได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยถ้าเราจะถอยไปชนใครเนี่ย มันก็จะมีเสียงไงจะมีเสียงแต่เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ ไป Let's เล่นอะไร
เลโก้
Let's go ไปจังหวัดอะไร
ลำปาง
ไปพ่อบอกไปจังหวัดเชียงรายอ้าวนี่ไม่ได้คาดเข็มขัด รถก็เตือนด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวน้องภูมิก็ต้องไปนั่งคาดเข็มขัดด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าภูมิรัดเป็นหรือเปล่าสำหรับ FC ที่คิดถึงน้องภูมินะครับมาตอนนี้น้องภูมิก็กลับมาถ่ายคลิปแล้วถ้าใครคิดถึงน้องภูมิมากๆนะก็ตามไปดูได้ที่ช่องอะไร
เบบี้พูทีวี
โอ้ ไป let's go ง่วงยัง
ยังไม่ง่วง
ยังไม่ง่วง ทุกคนตอนนี้เป็น บรรยากาศข้างทางนะครับตอนนี้เราเหมือนเราจะเข้าเขตจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ก็จะมีลำธารแบบนี้แบบข้างทางนะหลายจุดมากนะครับ ตรงนี้มีน้ำพุร้อนแล้วเหรอ นี่นะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนจะเป็นที่ขายของฝากนะครับ เหมือนเราจะใกล้ถึงน้ำพุร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดเชียงรายแล้ว เลยจากตรงเมื่อกี้มานิดนึงครับ นี่ตรงนี้
นี่
ฮะโอ้อยู่นี่เอ้าเราเลยเหรอ
เลี้ยวเข้าทางนี้ก็ได้เนี่ย
หรือว่ามี2จุด
เลี้ยวสองจุดปะ
ทุกคนนี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึง น้ำพุร้อนแล้วนะครับ โอ้โหแบบเดือด แบบร้อนแบบเดือดเลยนะครับมีกลิ่นแบบ กลิ่นไข่ต้มกลิ่นกำมะถันนะครับนี่มีไข่ขาย
กาแฟกันเน็ต5 บาท
20 บาทเดี๋ยวยังไม่เอาครับ เราไปอีกบ่อนึง
ตอนนั้นเราไปแวะฝั่งนู้นปะ ที่เรายูเทิร์นกลับ
งั้นถ้าขากลับไปเชียงใหม่ก็จะแวะฝั่งนู้น นี่เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้อีก
มีเซเว่นแล้ว
น้องภูมิเราถึงบ่อน้ำร้อนกันแล้วนะน้ำพุร้อนแล้วว่าใครมาที่นี่นะจะต้องต้มไข่นะน้องภูมิใส่แมสก่อนเร็วเดี๋ยวพ่อจะบอกให้แม่ค้าเขาต้มให้นี่เรามาถึงบ่อน้ำร้อนแล้วดูโอ้โห แม่ค้าไข่อันเท่าไหร่ครับผม
20ค่ะ
20แม่ค้าต้มให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ เอากี่ชุดคะ
เอามันมีไข่นกกับไข่ไก่ใช่ไหมเอาแค่อย่างละชุดพอแต่ผมกินไม่หมด
อย่างละชุดนะคะ
อย่างละชุดอย่างละชุดพอ
จ้าเดี๋ยวป้าส่งให้เลยนะคะ
ต้มให้หน่อยครับแม่ค้าใจดีด้วยกำลังจะต้มให้นะครับนั้นเดี๋ยวเราจอดหลบๆนิดนึง นี่นะนี่เขาจะใส่ไม้แบบนี้นะโอ้
ไม้อะ
ดูดิใส่ตะกร้าแบบนั้นเหรอครับ
จ้า
อันนี้ก็คือน้ำร้อนมากนะครับเด็กๆดูนี่อย่าเข้าไปใกล้นะครับเนี่ยอย่าเข้าใกล้นะน้องภูมินะ
ได้ร้อนก็90 องศาค่ะ
ความร้อน90โอเคน่าจะได้แล้วมีถุงใส่เปลือกไข่ด้วยใช่ไหม
พร้อมครับผม
โอ้มีพร้อมเลยได้แล้วนะครับทุกคนนี่
นี่ครับผม
นะครับเป็นอย่างนี้นะใกล้ๆนะเป็นไข่นกกระทาไข่ไก่
ไข่นกกระทาไข่ไก่
โอเคของผมเท่าไหร่
40 บาทครับ
40 บาทต้มให้ด้วยผมให้100เลย
ขอบคุณคร
โอัเคขอบคุณมากครับผม
บ ครับเอาไปอีกถุงหนึ่งไหม
โอเค ให้กุ้งเหรอ
ครับผม อันนี้ลองเอาเย็นๆไปปอกแล้วมันจะปอกง่ายกว่าอันร้อน
อ๋อ แม่ค้าใจดี
จ้า
ใครมาอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ
ครับมาหาป้าพรนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรน้ำพุ อะไรนะ
น้ำพุร้อนทวีสินค่ะ
น้ำพุร้อนทวีสินโอเค
มีแช่เท้า มีเครื่องเงินขาย
มีแช่เท้าด้วย
ค่ะ มีเครื่อง
โอเคครับ
เงินขายด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับผมั
คร บ ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
อันนี้ไหมครับบอกว่าถ้ามันเย็นแล้วเนี่ยอันนี้ของเขามันต้มมาเย็นแล้วมันจะปอกง่ายกว่าเดี๋ยวแม่หญิงลองปอก
ถ้ามันร้อนก็จะปอกยากหน่อยนะครับ มันจะกินเปลือก
ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อครับท่านผู้ชมน้องภูมิ ดูน้ำพุร้อนเพลินเลยเดี๋ยวให้พี่หญิงเป็นหน่วยปอกไข่ ให้กินจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับเพราะเป้าหมายเราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายไปบอกได้แล้ววันนี้ไข่อะไรไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
อ่ะน้องภูมิกินโชว์
โอ้
เป็นไง
หมดเลยเหรอ
เป็น
อร่อย
อร่อยร้อนป่ะร้อนป่ะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนนี่แม่ค้าก็ให้อันที่มันเย็นมา โอ้ถึงก็เคาะ iPhone นะครับ โอ้โห
มันไม่มีที่โคไง
ตอนนี้ให้ปอกไข่ไก่แล้วคือมันปอกยากเหมือนกันนะ
ใช่บอกยาก
ปอกแบบว่ามันเราดูดิสภาพเหมือนอุกกาบาตลูกอุกกาบาตดวงจันทร์
มันติดเปลือก
อ่ะเดี๋ยวลองกิน อ่ะ
เป็นไง เหมือนไข่ต้มบ้านเราไหม
มันเหมือนไข่ต้มอะตอนนั้นเคยกินนี้แล้วแต่ถ้ามีซอสมันจะอร่อยกว่า
อ๋อซอสอยู่นี่ไง เนี่ย
มีซอสสักนิดนึงอ่ะ มาเดินทางกันต่อดีกว่า
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
น้องภูมิบอกว่าไข่ไม่กินแล้วนะครับเพราะว่าเห็นป้าย KFC อยู่ไกลๆนะครับกิน KFC ดีกว่า เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันนะครับที่ปตท.นะครับ โอ้ทุกคนตอนนี้นะครับฝน ตกแล้วนะครับระหว่างทางที่จะไปเชียงราย ตอนนี้นะครับน้องภูมิก็ถึงเวลานอนแล้วนะครับน้องภูมิก็ได้ทำอะไรเนี่ยเอาผ้าห่มมาทำอะไรเนี่ย
มันหนาว หนาว
น้องภูมิก็กำลังจะนอนแล้วพอถึงเวลานอนนะครับพอดีว่าน้องภูมิเนี่ยจะนอนประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับอ่ะไปดูที่นอนน้องภูมิหน่อยครับว่าเขานอนยังไง
มา
เอ้าถ่ายเองเลยเหรอ
ใช่
ลองดูถ่ายเองเลยเอาดิ
อันนี้เป็นที่นอนน้องภูนะคะบางที่จับบังไว้เพราะมันหนาวครับ
อ๋อหนาวแอร์เหรอก็เอาผ้าห่มไปห่มตัวเลยดิ
ใช่ ไม่เอาแค่นี้มันจะได้แล้ว
โอเคเอากล้องมาคืนแม่หญิง
โอเค
ให้แม่หญิงถ่ายให้ภูมิให้ดีกว่ามันดูไม่รู้เรื่องแบบเนี้ย น้องภูมินอนแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวตื่นมาแล้วมาสวัสดีคนดูอีกทีนะ
ได้
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเหมือนเราจะมาถึงที่เชียงรายแล้วนะครับจุดแรกที่เรามาถึงนะครับนี่ก็คือวัดล่องขุนนะทุกคนโอ้โหวัดชื่อดังของเชียงรายเลยนะครับ นี่วัดชื่อดังระดับประเทศเลยนะครับ โอ้สวยมากครับ เอ้าน้องภูมิตื่นพอดีเลยเย้โอ้โห สวยจริงๆนี่เขาบอกวัดล่องขุนนี่ก็คือเหมือนแบบสวรรค์เลยนะครับโอ้ดูวิวข้างหน้าทุกคนข้างหน้านู้นไม่รู้ว่าในกล้องได้เห็นหรือเปล่านะครับ นู่นนะครับก็คือเป็นวิวภูเขาแล้วก็ มีทะเลหมอกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองขับรถดูรอบๆวัดนะครับโอ้สวยมากเป็นไงพร้อมยังครับพร้อมลุยต่อยังครับ
พร้อม
พร้อมไหมขอเสียงหน่อย
พร้อม
ออกมาจากวัดร่องขุ่นนิดหน่อยนะครับขับเลยมานะครับอีกเส้นหนึ่งนะก็ตอนนี้เราจะมาถึง จุดที่เป็นแลนด์มาร์คของเชียงรายจุดหนึ่งนะครับก็คือสิงห์ปาร์คนั่นเองนี่นะครับก็คือสิงห์ปาร์คเนี่ยจะมีตัว
สิง
สิงห์ตัวใหญ่ๆอยู่เนี่ยให้พี่หญิงถ่ายดูนี่นะครับ
ได้
โอ้โหสนามหญ้าแบบเรียบมาก
อ่า
เรียบแบบน่านอนกลิ้งอ่ะ กลิ้งลงมาอะไรเงี้ย
สไลเดอร์อะ
น่าจะสไลเดอร์อ่ะคอนเซ็ปต์ของเราคือไม่ได้ลงจากรถนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขับไปดูหลายๆที่นะครับนี่เราก็เลยให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับทุกคน สวยมากรถเข้าไปได้เหรอเอาลองขับรถเข้าไปดูเลย
โอ้ ขับวนปะ
นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูข้างนี้นะครับโอ้โห จริงๆสิงห์ปาร์คเขาก็มีแบบที่ท่องเที่ยวเยอะนะที่เคยดูในข้อมูลมามีแบบสวนเกษตรสวนดอกไม้หรือว่า สวนที่ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ้าวตกไม่รู้นี่
ไปไหนเขาให้เราไปไหมอ่ะเขาบอกหยุด นี่ไงมีร้านอาหาร
ร้านพิซซ่าร้านอาหารโรงงานชาสำนักงานมีที่พักแคมปิ้งไม่มีรถเลย
โอเค อ๋อตรงนู้นน่ะถ้าจะจอดตรงนู้นก็คือเหมือนว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าเป็นรถรางถ้าขึ้นรถรางอ่ะมันก็จะมีเหมือนคนนำเที่ยวเขาอธิบายไง
นู่นไงรถกอล์ฟนู่นปะ
รถรางมีรถรางนะครับตรงนี้เราก็อาจจะแบบแค่ขับรถดูบรรยากาศเฉยๆแต่อาจจะแวะร้านอาหารได้อะไรแบบเนี้ย โอ้ โหทุกคนดูดิมีแบบปั่นจักรยานเล่นด้วยอ่ะ นู่นนะครับใครอยากมาปั่นจักรยานชิวๆนะครับหรือว่าจะมาพายเรือก็ได้นะครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้สวยจริงนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นหอที่เอาไว้สำหรับ
โหนสลิงนุ
โหนสลิง นี่นะครับ
เฮ้ย
อ๋อตอนนี้รถยนต์เข้าไม่ได้แล้ว ก็คือเขาล็อกไว้แค่นี้ นะครับ คอนเซปต์เราไม่ได้เดินเที่ยวนะ นี่ จุดที่แบบเขาชอบมานี่กันอะอะไรนะจัดงานบอลลูนอะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ซาลาเปาครับซาลาเปา โอ้ยอยากกินซาลาเปานะครับพี่มีไส้อะไรบ้างครับมีกี่ไส้นะ
สามไส้หมูสับถั่วดำไส้ครีม
แล้วมีขนมจีบด้วยเหรอ เอา3ไส้เลยนะแล้วขนมจีบขายไงอะ
30 40 50
เอา30 บาทไม่ทันบอกเลยนะแต่พี่เขาเดินมาหาเลยเหมือนรู้ว่าเราอยู่ได้แต่บนรถเราออกจากสิงห์ปาร์คมาแล้วก็เข้ามาในเมืองเชียงรายนะครับแล้วก็กำลังจะซื้อซาลาเปากินนะครับ พี่หญิงหิวข้าวพอดีนะครับ
หิวหิว
สั่งให้พี่นุซื้อไก่ย่างวิเชียรนะครับแต่ว่ายังไม่เจอร้านนะครับตอนนี้กินซาลาเปาไปก่อนครับเหมือนจะมาแล้วทุกคนเท่าไหร่ครับ
60 บาท
60โอ้โหเตรียมตังทอนมาด้วย
<laughs> ต้องก่อนเลยนะ
โอเคครับผม
เตรียมมัน ครับ
ทุกคนมาดูกันหน่อยว่า ซาลาเปาที่เชียงรายเนี่ยได้อะไรบ้างก็พี่นุสั่งมา3ลูกนะ3ไส้เลยที่เขามีนะครับลูกก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้60 บาทถ้า60 บาทเนี่ยซาลาเปาลูกละ10 บาทเพราะ3ลูก
เฮ้ยเออถูกอ่ะ
ซาลาเปาลูกละ10 บาทนะครับ
ใช่ใช่10 บาท
ลูกนี่นะครับลูกใหญ่เหมือนกันนะ
เออใช่ถูกอ่ะตอนแรกคิดว่าลูก20
นี่นะครับ ลูกละ10 บาทเพราะว่าขนมจีบ30
หอม
ส่วนขนมจีบนี่30 บาทได้ประมาณนี้ โอ้
อุ้ยลูกใหญ่
เยอะนะเฮ้ยให้ผักมาด้วยปกติแล้วไม่ค่อยเห็นผักนะขนมจีบอ่ะเดี๋ยวพี่นุชจะลองชิมให้ดูเลยครับผม นี่ครับ ลูกนี้มันโดนน้ำจิ้มน้อยไปหน่อย นี่ครับ
เป็นไงอร่อยปะ
อร่อย
หมูแน่นไหมเนื้อแน่นไหม
อร่อยใช้ได้ขับมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรามาถึงน่าจะเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับของเชียงรายเลยนะครับก็คือหอนาฬิกานะครับ โอ้นะครับนี่นะครับโอ้โหสวยมาก บรรยากาศเดียวกับวัดร่องขุ่นเลยนะครับ โหสวยมากครับเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยๆไป โอเคเดี๋ยวเราจะขับรถเล่นรอบๆเมืองเชียงรายกันนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับตอนแรกเราจะไปไร่ชาฉุยฟงนะแต่ว่าไร่ชาฉุยฟงเนี่ยต้องออกไปนอกเมืองอีกแล้วเราก็ตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วนะครับเราอาจจะต้องหาจุดที่เราจะจอดรถพักคืนนี้นะครับใช่ไหมน้องภูมิคืนนี้เรานอนตรงไหนครับ
ใช่ โต๊ะมันปรับเบาะได้อ่ะ
มันปรับเบาะได้นะ
ใช่
เฮ้ย โอ้โคตรเท่เลยครับ โอ้โห เท่มากเลยครับผม ทุกคนตอนนี้เรามืดแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังหา จุดจอดรถแล้วหาอะไรกินอยู่ทุกคนดูนกที่อยู่บนสายไฟนะครับโอ้โห เยอะมาก แล้วนี่วัดอะไรเนี่ยสวยสุดๆโอ้โหตอนนี้นะเราก็ขับรถหาของกินอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปจอดรถกันแถวๆที่มันจอดได้นะแล้วมีร้านขายของเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับมาดูบรรยากาศกลางคืนดิทุกคนโอ้โหนกเยอะมากอะทุกคนคือมันเกาะสายไฟแบบเต็มเลยนะครับเดี๋ยวดูนะว่ามันแบบ มันบินหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยมันไม่กลัวเสียงรถเสียงอะไรแล้วว่า โอ้ยแบบเยอะมากครับทุกคน ดูดิทุกคนนกเยอะจริงๆเยอะมากเราก็เจอจุดที่จะซื้อของกินแบบไม่ต้องลงรถแล้วนะครับนั่นก็คือ KFC ไดทูนั่นเองโอ้โห หาจนเจอโอ้โหอยู่ที่ไทยวัสดุนะครับ
ขับออกมากี่โล5 โล
ขับออกมาจากเมืองนิดหน่อยนะครับโอเคน้องภูมิเอาอะไรครับผม
ผมเอาไก่และแกง ก็เป็นไฟ
เชฟสวัสดีค่ะ
อันเล็ก
เราชุดไหนดีอะแล้วเราเอาแบบเป็นชุดเลยไง snack box ปะ
แล้วก็
หญิงอยากกินอะไรอะ
ภูมิ
หญิงเอาวิงแซบมันก็มีอยู่เหรอเอา snack box 139ครับ
ค่ะหนึ่งชุดนะคะ
หนึ่งชุดครับโอเคเอาอะไรเพิ่มไหม
เป็นในเซ็ตรับเป็นจัมโบ้ไหมคะเพิ่ม10 บาทนะคะลูกค้า
ไม่เอาครับเอาไก่วิงแซบเพิ่มได้ไหมครับ
แต่วินเซอร์ได้ค่ะรับกี่ชิ้นดีคะ2 ชิ้น35 3 ชิ้น49ค่ะ
เอา3ชิ้นครับ
รับ3 ชิ้นนะคะลูกค้า
โอเคครับผม
ค่ะรับไปกันไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
พอแล้วครับเดี๋ยวกินไม่หมดครับ
ค่ะ snack box 1 ชุดแล้วก็วิงแซ่บ3 ชิ้นนะคะ
ครับผม
สำนักเงินหน้าต่างถัดไปได้เลยค่ะลูกค้า
โอเค
ไปสั่งนักเก็ตให้ภูมิเด็ก
นักเก็ตมันมีในชุดแล้ว พอสั่งให้แล้ว ครับ ครับ ได้แล้วเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกินกันครับ
ไม่อะหอมเหรอ
ออกตรงไหนเนี่ย โอเคเราเจอปั๊มน้ำมันปตทแล้วครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปจอดตรงนี้แล้วกันเพราะว่าน่าจะพักตรงนี้กินข้าวแล้วตรงนี้น่าจะมีห้องน้ำด้วยเราจอดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก่อนนะ เรียบร้อยทุกคนตรงนี้มีห้องน้ำปตทตรงนี้มีอเมซอน ตรงนี้มีเซเว่นข้างหลังมีปั๊มน้ำมันนะครับโอเคฮะแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนเลยเพราะว่าเราหิวแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่มาดู KFC ของเราก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับดู อุ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อุ้ย
หนึ่ง
2 3โอ้ หิวข้าวมากวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เจสซี่
เมื่อเย็นกินซาลาเปาไปแต่ว่าตอนนี้หิวอีกแล้วนะครับ
เป็นไฟ
นี่เน้นไฟของน้องภูมิ ของปอดนักเก็ตภูมิมีป่ะ
นี่ไง
มีนักเก็ตก็มีทุกอย่างแหละอันนั้นมีแซ่บโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจอดรถกินข้าวกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วไม่แน่คืนนี้เราน่าจะต้องนอนกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนเดิมทริปที่แล้วที่ไปกับน้องภูมิแม่หญิงก็ต้องจอดนอนในปตทนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะปลอดภัยตรงนี้ถ้าเราไม่อิ่มเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะมีการสั่งแก๊ปปิก
ได้สั่งเก็บ
น่าจะมีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในเมืองนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวพวกเราขอกินข้าวกันก่อนนะครับทุกคน บูมกินอะไร
เก็บ
นักเก็ตส่วนพี่นุนี่ไก่ป๊อก อันนี้นี่เด็ดเลยชอบ อันนี้คือ วิงแซบ เดี๋ยวขอกินวิงแซบก่อนนะ อร่อยมากเลยอ่ะเหมือนหิวกันทุกคนอ่ะทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราก็ กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการพับเบาะข้างหลังนะครับนี่น้องภูมิก็ไหนเล่าโอ้โหย มีผ้าห่มส่วนตัวด้วยอันนี้ผ้าห่มเขาเป็นรูปน้องภูมิแล้วครับเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวน้องภูมิเนี่ยก็จะนอนข้างหลังนะไหนลองทำท่านอนให้ดูหน่อยดินอนได้เปล่า นอนได้เปล่าอ๋อ
ไม่เห็นดูดาวเลย
เปิดหลังคาไว้ดูดาวด้วยเมื่อกี้เครื่องบินบินผ่านด้วยใช่ไหม
ใช่
ข้างหลังเนี่ยคือก็จะนอนได้ประมาณ2คนส่วนเดี๋ยวพี่นุนะฮะก็จะแบบพับเบาะนอนนี้อ่ะได้แค่ไหนอ่ะเดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ก็ไม่เมื่อยแล้ว
ประมาณนี้ก็ไม่เมื่อยแล้วเนี่ย
อืม
นี่ ประมาณนี้เปิดทั้งวนไว้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อฝนตกลงเม็ด
ไม่ได้เหรอ ฝนตกเราค่อยปิดไงไม่ปกติเราเดี๋ยวเราตอนนอนอ่ะเราจะต้องดับเครื่องด้วยไงดับเลยดีกว่า
ดับรถ
เอาเราเปิดสมมุติเราเปิดเนี่ยไว้นะ
สมมติถ้า
โอ้ อย่าเพิ่งขึ้นไปดิขึ้นไปทำไมเอาเดี๋ยวเราดับเครื่องแล้ว นี่วะ ยุงอะดิไม่ใช่แค่ฝน
ใช่ใช่
ยุงจะเข้าด้วยดินี่นะครับเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยมีเซเว่นอยู่ข้างๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบปั๊มนะเปิดไว้ไม่ได้เดี๋ยวคนเข้ามา
อันตราย
ได้
เดี๋ยวเราทำการเปิด ไว้แค่นี้ดีกว่า นี่เราทำเปิดกระจกไว้แค่นี้ เนี่ย
เปิดกระจกดีกว่า
เปิดกระจกไว้แค่นี้ครับนิดนิดข้างละนิดนะ ให้มีอากาศหายใจอ่ะแต่หลังคาปิดไว้ อันนี้คนเข้ามาได้เลยไง
เด็กบีด้วยอ่ะ
นี่ครับเปิดหลังคาไว้ฟรีได้เลยเราดับเครื่องใหม่ ปึ๊บ เรียบร้อยคราวนี้ควันก็จะไม่วนเข้ามาแล้วแต่จะมีอากาศอะให้หายใจเพราะเราเปิดไว้สี่ด้านเลยลมมันก็จะวนเข้ามาได้สบายๆจะร้อนหรือเปล่าอันนี้ดูอีกทีแต่คิดว่าไม่ร้อนเพราะว่าตอนนี้ที่เชียงรายกับเชียงใหม่น่าจะอุณหภูมิพอๆกันซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันอากาศเย็นนะครับตอนนี้นะฮะคืนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวนอนกันก่อนเนาะอาบน้ำหรือเปล่า
ครับ
เราน่าจะขอตัวก่อนแล้วตอนเช้าเจอกันอีกทีนะครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คือมันร้อนนะ เราก็ต้องแบบว่า มาสตาร์ทรถอีกทีนะครับเพราะว่าน้องภูมิเนี่ยบ่นร้อนนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะครับพี่หญิงนะครับกับน้องภูมิเนี่ยไปนอนข้างหลังแล้วนะครับนี่นะฮะพี่หญิงนะแล้วก็น้องภูมิไปนอนตรงนู้นนะครับนู่นเลยอ่ะ ตอนนี้ เราก็จะนอนกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนเช้านะฮะเรามาเจอกันใหม่เดี๋ยว ตอนนี้พี่นุยังสตาร์ทรถอยู่นะ จะขอตัวนอนกันก่อนนะครับตอนนี้พี่หญิงกับน้องภูมิก็นอนแล้วนะทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเช้าวันใหม่ของพวกเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พี่นุเนี่ยไปเข้าห้องน้ำมาแล้วนะครับส่วนน้องภูมิเนี่ยก็เข้าห้องน้ำมาแล้วเหมือนกันที่เหลือคนเดียวก็คือพี่หญิงนะครับพี่หญิงนะคือตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็มีการลงรถขอลงรถกันตอนเข้าห้องน้ำนิดนึงแล้วกันนะครับส่วนน้องภูมินี่ยังไม่ได้ปรับเบาะนะฮะยังสนุกกับเบาะเรียบๆอยู่นะครับเพราะว่ารถเรายังไม่ได้ออกไปไหนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวตอนรถวิ่งเนี่ยอาจจะมีการปรับ นะครับปรับขึ้นมาเป็นปกตินะครับเพราะว่าจะได้รัดเข็มขัดได้เนาะดีไหมปรับอย่างเงี้ยก็มันเหมือนแบบเป็นพื้นที่สนามเด็กเล่นของเด็กไปเลยนะครับมีถ้ำด้วยนะครับเนี่ยน้องภูมิจะไปนอนอยู่ในถ้ำนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะลุยกันต่ออีกนิดนึงนะครับยังมีเวลาอีกประมาณหลายชั่วโมงเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะลองขับไปทางเหนือสุดนะครับเพื่อไปจุดเหนือสุดของประเทศไทยก็คือที่อำเภอแม่สายนะครับคนตอนนี้นะครับเราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับโอ้น้องภูมิก็หลับไปอีกแล้วนะครับเพราะน้องภูมินอนกลางวันทุกวันนะครับตอนนี้นะครับเรามาถึงไหนพี่หญิง
แม่สาย
ตอนนี้เรามาเหนือสุดแดนสยามนะครับ ก็คือที่แม่สายเอ้าเขาไม่ให้เราข้ามไปอ่ะทุกคนจริงๆตรงนี้จะเข้าไปซื้อของได้นะ แต่ต้องยูเทิร์นกลับตรงนี้คือประตู ประตู
ด่าน
เป็นด่านที่จะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศเมียนมานะแล้วตรงนี้ก็จะมีตลาดเหมือนตลาดช็อปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูแล้วกัน โอเคครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราต้องยูเทิร์นกลับไปอีกนะครับ เราเข้ามาในตลาดนะครับ
ของกิน
เข้ามาในตลาดของกินนะพี่หญิง ดูหน่อยเผื่อสนใจจะกินอะไรนะครับนี่
ก็ยินดีนะน้องภูมิหลับ
อุ้ยของเล่นเพียบคือถนนมันจะแคบๆนะแต่ถามเขาแล้วว่า คือมันเอารถเข้ามาได้อะเนาะ เดี๋ยวเราอ๋อตรงนี้เหมือนจะมีที่จอดรถ นะครับ แต่เราก็ไม่ลงจากรถเร็วแล้วนี่ว่าโอ้ถุงเท้า แพงไหมครับ
100 เดียวจ้า
100 เดียวแบบได้กี่คู่ครับ
12 คู่
โอ้โหเดี๋ยวเราดูว่าเราจะออกได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห
เฮ้ยรับคนละครึ่ง
นี่นะทุกคนอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเม็ดทานตะวันถุงใหญ่อะทางออกคือต้องไปนู้นนี่เขามีทางออก นี่เขามีทางออก นี่นะครับ ไป เราลองขับ
ห้ามลงห้ามลงต้องไปทางนู้น
ต้องไปทางนู้นอย่างเดียว อุ้ยฝั่งนู้นมีขนมเพียบ อันนี้ซอยนี้เหมือนจะเป็นแบบเสื้อผ้า เนี่ยไม่แพงนะ สวยๆอะมีอะ เฮ้ยนี่เสื้อผ้าวัยรุ่นเนี่ยโหเสื้อผ้าเด็กอุ้ยเสื้อผ้าวัยรุ่น เดี๋ยวเราค่อยๆไปครับทุกคน โหนี่แบบดูนะฮะเพื่อความสะดวกสบายเนี่ยคือกล้อง360เนี่ยก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับทุกคนนี่ tie-in เลยนะครับเนี่ยทำไมไม่ซื้อครับอย่างเงี้ย โอ้นี่ร้านนี้แบบถุงเท้าแบบเยอะ อันนี้แบบถุงเท้า
เป็นแบบของโหลนะ
แบบขายเป็นโหลนะครับขายเป็นโหลนะไม่ใช่ขายคู่เดียวนะครับซื้อคู่เดียวนี่ไม่ขายนะครับ เฮ้ยจะขายเขาขาย 100นึงแหละ
นี่พี่นุฝั่งนี้นี่แบบเยอะมากเลยอะ
นี่ไง12คู่100ทั้งนั้นเลย
นี่เป็นแบบแพ็คใส่ถุงเป็นโหลโหล ผ้าเช็ดตัว
ผม
ชุดชั้นใน ประมาณนั้นถุงเท้า
โอเคตอนนี้ ออกมาก่อน คือความแออัดนะครับทุกคนเราต้องออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ไปข้างนอกกันดีกว่าเฮ้ยตอนนี้อาจจะใกล้ครบ24ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนที่เรา อยู่กันบนรถเอ้าน้องภูมิตื่นแล้วเหรอ โอ้ยสวัสดีคนดูหน่อยครับผมสวัสดีครับโอ้โห
โอ้โหกราบงามๆ
ตื่นเลยใหม่ๆเลยนะครับนี่